ไอเดียในการทำช็อกโกแลตนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ จะทำขายทำมอบให้คนรักแฟนเพื่อนก็ได้นะคะ พามาดูแหล่งซื้อวัตถุดิบนะคะ จะเป็นร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่อะค่ะ ทั่วๆไปใกล้บ้านเพื่อนๆก็ได้นะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ คือวันนี้เจี๊ยบก็จะทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะคะ ช็อกโกแลตก็คือเป็นแบบนี้เลย coating เนาะเขาเรียกว่า coating ช็อกโกแลตเนาะตาช้าง อันนี้หนึ่งโลนะคะ ร้อยสามสิบห้าบาทเนาะ แต่ปกติเขาจะใช้เป็นสำหรับเคลือบหน้าขนมเนาะ แล้วก็มีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี่จะเป็นลายอะไรก็ได้ ถ้าบางคนก็เป็นลายรูปหัวใจ พอดีจะมีคิตตี้ มีรูปหัวใจเนาะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ ก็เอาตามที่มีหรือซื้อตามที่ต้องการได้เลยนะคะ แม่พิมพ์ เดี๋ยวเรามาตัด coating ช็อกโกแลตก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม เศษหนึ่งส่วนสามก็ได้นะคะ ก็กะดูว่าเราจะทำมากน้อยแค่ไหน นี่ค่ะ ตักแยกออกเลยนะคะ วิธีเก็บช็อกโกแลตนะคะ สมมติว่าเราใช้ไม่หมดเนาะ เราก็เอาสกอตเทปติดพับแบบนี้ เดี๋ยวเราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เรานำมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวช็อกโกแลตเราจะหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆเนาะ มันจะได้ละลาย นี้ อย่างนี้เราก็ได้เป็นช็อกโกแลตแบบที่สามารถกินได้เลยนะคะ แต่เราจะทำเอาใส่เป็นรูปเนาะ เป็นรูปให้มันมีความสวยงามความน่ารักอีกทีหนึ่ง
Okay.
ใส่น้ำไปครึ่งหม้อนะคะ แล้วก็ให้มันเดือด เอาถ้วยตั้งไว้อย่างนี้ไปเลยนะคะ ทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาช็อกโกแลตใส่ไปเลย เราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เจ๊อาจจะไม่ได้ทำเยอะเนาะ เออ ถ้าใครทำเยอะก็หยอดเต็มไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอช็อกโกแลตแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์เนาะ ค่ะ ช็อกโกแลตแข็งแล้วนะคะ แล้วก็แกะออกเลย อืม ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็เอาถุงใส่ ถุงวางรองก่อนนะคะ กระดาษนี้สีเหลืองนี่เป็นกระดาษสะอาดนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ก็นี่ถุงแก้วนะคะ ใส่ถุงแก้ว ก็สกอตเทปติด อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า เป็นไงกันบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอเดียในการทำช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะคะ หรือจะทำกินเล่นก็ได้ หรือจะทำให้ในเนื่องวันพิเศษ หรือจะทำขายก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขายหน้าโรงเรียนอาจจะทำก้อนเล็กหรือว่าเป็น แม่พิมพ์อันอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเล็กกว่านี้เนาะ
ยังไงเจี๊ยบก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ไอเดียง่ายๆเลยค่ะวันนี้ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ วันแห่งความรักก็ส่งมอบความรักให้กันเนาะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ